สบายดีพี่น้องพบพ่อกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตอนนี้ก็มามื้อหน้านะพี่น้องเนาะบ่แม่นมาหน้าดอกมาเฮือนนอกเนาะพี่น้องมาเบิ่งแดดอันนี้ตอนนี้อยู่ลาวเด้อพี่น้องเด้อแดดขนาดเลยตอนนี้ บรรยากาศโอ้โตแดดเกินมาเอาน้ำให้งัวพี่น้องเอ้ยเอามาเอาน้ำไปให้งัวเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศมาเอานี่พี่น้องเอ้ยมาเอาน้ำให้งัวสองโตวแดดกะแดดแดดคักอีหลีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่แดดเอาแท้เอาว่าเลยนี่เจ้าเบิ่งแดดเนี่ยสิไหม้แล้วทางนี้แดดกะแดดพี่น้องเอ้ยน้ำงัวสองโตวมื้อนี้อยู่ไอ้นี่เฮือนนอกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศแดดคักจัดสงกรานต์กันอย่างใหญ่พี่น้องมื้อนี้กินกันเละเทะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่เละแฮงพี่น้องกินกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้เด้อโอ้กินกันเกินก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาเอาน้ำเอาท่ามาให้งัวค่ะประมาณนี้เนี่ยบ้านเฮาก็สิประมาณนี้พี่น้องประเทศลาวเนาะประเทศลาวเฮาก็สิประมาณนี้บรรยากาศบ่มีหยังหลายดอกอากาศประมาณนี้แหละอันนี้เฮือนนอกอันนี้บ่อนพ่อบ่าวแนวเฮ็ดเวียกเนาะประมาณนี้เราก็สิเฮ็ดเวียกก็แก๊กแถวนี้แหละพี่น้องบ่มีหยังหลายเดี๋ยวบ่าวแนวสิพาไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อแดดแฮงพี่น้องเบิ่งนี่เมื่อบ่าวแนวเนี่ยมาสองมื้อดำมาเลยมาได้สองมื้อเนาะแดดอยู่ฝั่งนี้แฮงเด้อพี่น้องเด้อแฮงกว่าอยู่ฝั่งน่ะหลายนี่บรรยากาศบ่าวแนวก็ได้พ่อบ่าวแนวก็เลี้ยงห่านเลี้ยงหยังไว้พี่น้องเสียงฮ้องเสียงห่านสนั่นเนาะห่านอันนี้คือสัตว์เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยววันหมูที่พ่อแม่พ่อบ่าวแนวเลี้ยงไว้หมูนี่เนาะคอกหมูหมูก็สิมีสามคอกบ่หลายพี่น้องเอ้ย บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครอบครัวก็สิประมาณนี้พี่น้องเลี้ยงเลี้ยงในครอบครัวในเรือนเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายปานใด ก็พอได้ใช้ได้จ่าย อันนี้ก็เป็นบ่อนพ่อบ่าวแนวเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังหลายพ่อบ่าวแนวก็เฮ็ด เวียกก็กอกแก๊กพอได้ เวียกในครอบครัวแหละพี่น้องเอ้ยพอได้ใช้ พอได้เงินใช้เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ บ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนโอ้ สมัยก่อนก็พ่อบ่าวแนวก็เฮ็ดใหญ่หลายกว่านี้แต่สมัยนี้ก็ ธรรมดา สมัยนี้ก็มัน โรงจักรโรงงานมันหลายพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคือสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แดดพี่น้องบ้านเฮาอู้ อันนี้เดี๋ยวบ่าวแนวสิให้พาไปเบิ่งอันนี้ อันนี้ก็เป็น สวนผักน้อยๆเนาะพี่น้องที่แม่บ่าวแนวปลูกไว้ ก็ไว้ประมาณนี้แหละบ่มีหยังหรอก สถานที่ เสียอย่างเดียวว่าแดดเกิน แดดแฮง บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย บ้านเมือง บ้านนอกคอกนาก็สิประมาณนี้พี่น้องบ่มีหยังดอก แต่อยู่ประมาณนี้เนาะ บ้านนอกคอกนาบ่ได้มีหยังหลาย แดดก็แดดร้อนก็ร้อนเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศลาวเรา ก็บ่มีหยังดอก ขามพี่น้องขามก็มีเด้ ขามกำลังแก่ อืม มะขาม ไก่ ไก่น่าสินอนต้นนี้มะขามนี่ต้นมะขาม อืม ส้มคักอีหลีนี่ ส้มคักพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะพี่น้องตอนนี้เขากำลังกินกันอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังกินกำลังใส่กันอยู่ตอนนี้ แต่ว่าแนว มาเอาอันนี้เนาะ เอาน้ำมาให้งัว แม่บอกแนวบอกให้เอาน้ำให้งัวเลยมา เอาไปให้งัว งัวก็สองตัว ของบ่าวแนวก็มีโอ้ พ่อแม่บ่าวแนวเลี้ยงไว้ก็หลายมีไก่ต๊อกเด้ ไก่ตอกตอกก็มีพี่น้องก๊อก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 ไก่ต๊อกสี่ห้าตัว มีห่านมีหยัง มีหงมีห่านมีต๊อกมีอันนี้ เอาไว้ บ้านเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ต้องใช้แทงนงแทงน้ำเด้พี่น้อง เพราะน้ำประปามัน บ่ค่อยมีคือสมัยก่อนแล้ว ประมาณนี้แหละพี่น้องบรรยากาศโดยรวมบ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้ออืมบรรยากาศมาหน้าแมงว่าสองโตวบรรยากาศบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่เฮือนเขากำลังกินกันอยู่พี่น้องเอ้ยเขากำลังกินกันอย่างหนักอยู่แต่ว่าบ่าวแนวก็เออเดี๋ยวเขาไปหาเขาจักหน่อยก่อนเอาน้ำมาให้งัวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอยู่พุ่นกันเลย